สวัสดีเพื่อนทุกคนพบกับผมแล้วนะครับ MrJung กับการ cast เกม LostSaga เกมแนว 2D ที่ สนุกมากสำหรับผม ก็วันนี้จะมาทำก็คือจะมา ทำคอมโบเกี่ยวกับตัว V Machine ซึ่งตัวนี้เป็นคนผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ ก็เลยอยากจะลองมาแชร์กับเพื่อนๆดู แต่ว่าทำยังไงเดี๋ยวทำให้ดู โอ้เฟลขอสักครู่นะครับ ขอจูนแป๊บ นี่ไง ต้องเจออย่างนี้ คอมโบอันนี้ก็ประมาณ 20 กว่าคอมโบ แล้วก็ ถามว่าติด ได้อีกไหม ผมบอกเลยว่าได้ครับ เพราะผมเคยทำมากสุดก็ เยอะ เยอะมาก เยอะพอสมควร แต่มันก็ไม่ได้มีโอกาสติดมากสักเท่าไหร่ ผมก็ขอลาไปแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นตัวอะไรก็ติดตามชมกันได้ และ subscribe กันด้วยนะครับ ปิ้ว บ๊ายบาย